เฮ็ดของดีให้แน่เพิ่นว่า
เฮ็ดของดี <laughs> อ่าโอ้เด้แล้วของดี
เฮ็ดของดีอย่างแล้วก็เฮ็ด ไปเฮ็ดมาก็เลยเป็นรูปเป็นนี่แหละเป็นรูป
ก็เลยเป็นลักษณะนี้
เออ
น้ำตาเทียน สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมแฟนคลับแฟนช่อง มหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะวันนี้มาตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะดอกเห็ดยักษ์ อ่าอยู่ต้นโพ เนาะพระบวชใหม่พี่น้องเนาะงวดอ่าให้มาสองงวดแล้วพี่น้องเนาะงวดก้อนนั้นนั่น ให้ศูนย์เก้าครับผมเนาะออกเต็มๆครับผมเนาะแล้วก็มาล่าสุดสองหาหาสองครับผมอ่าเพิ่นให้หาสองเจ็ดแล้วก็สองหาเน้นๆเลยเนาะเลขออกหาสองครับผมเนาะสองงวดซ้อนพี่น้องพระบวชใหม่ อ่า กุดเพิ่นดูติดกับต้นโพ เนาะที่มีดอกเห็ดขึ้นให้สองงวดแล้วพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับผมเนาะพากันเห็นบ่พี่น้อง เม็ดเดียวเลยเนาะ เข้าเต็มๆครับผม เข้าเต็มๆครับผมสำหรับ อ่าดอกเห็ดยักษ์ครับผมเนาะหลวงพี่บวชใหม่ เนาะ ให้โชคพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้ได้ยินข่าวมาแล้วพี่น้องได้ยินข่าวมาแล้วว่า อ่าแม่ออก นำขันบักเบ่งหน่อยมาให้ นำขันบักเบ่งมาให้ ให้เฮ็ดโชคเฮ็ดลาภให้แน่ ให้เฮ็ดตัวดีให้แน่ว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ เพราะว่าอ่าแม่ออกเพิ่น อ่ามาทวงถาม ก็เลยทำน้ำตาเทียนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเนาะเฮ็ดน้ำตาเทียน ได้มาแล้วสามตัวเม็ดเดียว เด้อพี่น้องเด้อเป็นจังใด อ่างวดนี้ จะมาอีกบ่เด้อพี่น้องเด้อเป็นงวด อ่าที่สามไหม อย่าพลาดครับผมเนาะหลวงพี่บวชใหม่ครับผมเนาะ อ่าไปรับชมรับฟังนำกันบ่รู้ว่าเพิ่นจะให้ข่าวบ่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะเป็นจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อ่าไปรับชมรับฟังนำกันงวดนี้จะเป็นตัวไหน อย่าพลาดครับ อ่าเข้าไปกราบนมัสการนำกันครับ
จับไปจับมามันเลยหักเออ
อ่าพากันบันเบิ่งหลายที่อาจารย์
เออสี่หาแม่นี่แหละ
อ่า เพิ่นเอาขันบักเบงมามาถวาย
เอาเออ
อ่า เพิ่นเอาขันบักเบงมาถวาย บาดเพิ่นเลยว่าให้เฮ็ดน้ำตาเทียนให้เบิ่งแหน่บ่อาจารย์
เฮ็ดของดีให้แน่เพิ่นว่า
เฮ็ดของดี <laughs> อ่าโอ้เป็นเนาะของดี
แล้วของดีอย่างนั้นก็เฮ็ด ไปเฮ็ดมาก็เลยเป็นรูปเป็นนี่แหละเป็นรูป
ก็เลยเป็นลักษณะนี้
เออ
น้ำตาเทียน โอ้พี่น้อง อ่า ที่สำคัญอาจารย์เพิ่นได้สองงวดเลยพี่น้อง นั่งอยู่ข้างกุฏนี่แหละตอนแนมเห็นอยู่ต้นโพนี่ อ่าเห็นอยู่ดอกเห็นเนาะ อ่างวดแรกเก้าศูนย์ งวดสองหาสองครับผม งวดนี้เขียนให้เป็นโตเลยพี่น้อง
หกศูนย์
<laughs> เขียนให้เป็นโตเลยบาทแล้ว เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อเดี๋ยวเอ็มมินจะอ่า อันนั้นอีกครั้งหนึ่ง เป็น เลขหนึ่งไทยเลยบ่อาจารย์
ก็
ไม่จังใด
หันพลิกจังซี่เออทายสองแบบเอา
อ่า เอาขั้นผิดจังสิเรียบาทเลย
เออเอาเออเอา
อ่าเพราะว่าเลขน้ำตาเทียนมันบ่ครับ
แม่น
นั่นแล้ว นี่เป็นปริศนาบ่ล่ะ
เป็นลักษณะนี้เลยล่ะ
อ่านั่นแหละ ถ้าพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ <laughs> อ่าศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งนี่พี่น้อง อ่า หนึ่งไทยด้วยนี่ อ่าอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นเลขหกแล้ว
เลขสี่
อ่า
อาจารย์ก็เขียนลักษณะเก่าแล้วเนี่ยหลวงพ่อเอาเบิ่งลักษณะเก่าแล้วนี่
เออ
บ่ผิดเปลี่ยนเลย
อืมเป็นไงคือว่าครับ
เนี่ย ลักษณะนี้เนาะ
ลักษณะนี้ลักษณะนี้
เออ พลิกไล่แล้วอาจารย์
อืมขั้นพลิกกลับขึ้นมาเลย
มันก็เป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่งว่ะ
อ่า ถ้าเป็นหนึ่งไทยคือจังไดคือ
อืม
อ่า
เป็นหนึ่งหนึ่ง
แปลเอาเด้อพี่น้องเด้อแปลเอาครับ
เก้าเก้าเนาะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้า
กระเทียม กระเทียมจดเนาะบ่คือคอมพิวเตอร์เนาะบ่คือเขาเขียน
อ่าพอเข้าสวนแล้วก็ ให้เป็นน้ำตาเทียน อืม
โอ้งามบันนี้ละ
อืม
มันสียังไม่ได้จำนี่จบ
ง่าย อ่าพี่น้องพิจารณาเอาครับผมนำมาตามให้เลยเด้อพี่น้อง
เออโยมถามหนึ่งนะโยมรู้จักอาจารย์นกวัดเขาบางหวยบ่
โอ้ยบ่แล้วครับ
นี่เมืองไทยเฮานี่บ่รู้จักบ่
บ่ครับ
ตามที่เคยไปมา
โอ้บ่ให้ไปใช้ดิครับอาจารย์
คือการนกบ่
อาจารย์นกวัดเขาบาง
อืมอ่าพี่น้องเนาะจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าคือนกเนี่ยเห็นอยู่
อืม
แล้วก็บ่ยากก็ถามมันไม่โทษถามมันเลยแต่ว่าผมจะเปิดพ้อนะ
อืมเป็นไรเลย
หรือว่าเล่าหน้าเรียนใส่นะ
เป็นที่เจ้าว่า
ของแท้บ่เนี่ย
อืม
อันนี้คืออยู่แต่ว่าตัวคุณก็เห็นอยู่
แต่ว่ามันเก่า
แต่ว่า
อ่าพี่น้องเนาะจะสรุปให้ครับผมเนาะ
กลัวๆเนี่ย นั่นน่ะอยู่กวน
อ่า เนาะให้เป็นแนวทางได้เพียงเริ่มมาตามให้เพราะว่าเขามาอ่าสองงวดแล้วเนาะ
ภาคกลางภาคกลาง ภาคกลาง ก็เป็นพระแบบว่า สาย ทั้งปฏิบัติทั้งยาสมุนไพรทั้งสงเคราะห์
มาเนาะ ศูนย์
ทั้งอะไรเกี่ยวกับ
อืม
นี่แหละมียันมีหยัง
หก หกเด้อพี่น้องเด้อศูนย์หกหกครับผม
ภาคสายอ่ะ
เนาะอ่าตัดได้ก็คือศูนย์ หก หกหกครับ หรือว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กันไว้ครับ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งครับผมเนาะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
อืม
แหน่เมื่อกี้มัน
อ่า
มันมันมัน
ไม่แน่เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิดความจริง
อ่ะสรุปให้ครับผม
โอ้ยไม่ได้
อ่าเพื่อให้งวดนี้เป็นงวดที่สามพี่น้องเนาะ
ไม่มีหาเป็นไปเถอะ
อืม
อันนี้ มันมาเขาบอก
อ่า
เขาบอกตามอันนี้คือตามกระแสมันคือ
อ่า อ่ะ
เห็นทุกคนหรอก
เตรียมแคปหน้าจอ
เจ๋งเจ๋ง
อืม อ่ะครับผม ตัดได้แค่นี้เลยเพียงเด้อ
หาเลขได้เลขแล้ว
อ่าตามนั้นครับผมเนาะเฮงเฮงปังปังทุกท่าน
พาเรียนจบเลย
อืม
นี่มันนี่ทำไมนะที่เมื่อวาน
อืม เนาะ
นี่เป็นสนา
อืม อ่ะแคปหน้าจอครับผมเนาะ ให้มางวดนี้เป็นงวดที่สามเลยเพียงเด้อ อ่ะแถวนี้ไม่มีขายแล้วครับผม อืม อ่ะ แคปหน้าจอครับผม เฮงๆปังๆทุกท่านครับ อ่ะงวดที่ผ่านมาห้าสอง งวดนี้เป็นน้ำตาเทียนพี่น้องน้ำตาเทียนอาจารย์เป็น อ่าแม่ออก ให้เฮ็ดครับผมเนาะ อ่าตามแม่บิ้มเบิ้งกับศูนย์หกหกหรอพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้ากลับหัวอีกก็เป็นศูนย์อ่าหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นไปได้ครับ เนาะเป็นเลข จากครูบา อ่าเพิ่นบวชใหม่พี่น้องเนาะเพิ่งมาอยู่วัดนี่ได้อพี่น้องเด้อไม่นานครับผมเนาะ อ่าฝากต้อนเป็นงวดนี้เป็นงวดที่สาม เนาะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบวชใหม่มาอยู่ใหม่ให้งวดนี้เป็นงวดที่สาม แม่ออกมาให้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ มา เนาะ ให้โชคให้มาน้ำกันพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผมเนาะเป็นกำลังใจเอฟมินจะมาตามให้โค้งสุดท้ายได้เพียงเรื่องสำหรับพระบวชใหม่ครับ วันนี้ทำน้ำมนต์ครับผม วันนี้เฮ็ดน้ำมนต์ครับผมเฮ็ดบาตรน้ำมนต์ครับ อ่ะ ตอน เอฟ ซี ครับผมเนาะเพื่อได้ส่งได้มาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานทางซองครับผม สำหรับคลิปนี้มหาเฮงม่วนชื่นครับ สวัสดีครับ